สวัสดีค่ะพี
สวัสดีค่รับ
ค่ะ เป็นไงคะพี่รอบนี้ เตรียมแผนการอะไรไปพิชิตแชมป์
ครับก็เหมือนทุกครั้งนะครับเพราะว่าแต่เที่ยวนี้นักกีฬานะครับของเราก็ถือว่าว่าพร้อมกว่าทุกครั้งหน่อยเพราะว่า ถือว่าเราเรา
เก็บตัวตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยเริ่ม
ใช่เราโชคดีมันมันมันไม่ไม่ใช่เก็บตัวแต่ก็เหมือนเก็บตัวเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นทั่วไปผู้ชายเนี่ยฮะทั้งไฟทั้งนุกเนี่ยได้แข่งขันตลอดเวลาเลย ใช่ไหมครับมันก็เหมือนการซ้อมดีกว่าการซ้อมด้วยซ้ำ
อืม ซ้อมใหญ่
อ่าแต่ผู้หญิงเนี่ยจะห่วงหน่อยสามคนแต่ว่าผู้หญิงก็ผมก็อ่าตอนแรกก็ซ้อมที่ศูนย์ฝึกที่ราชมังคลาพอศูนย์ฝึกเนี่ยปิดวันที่สามสิบกันยาผมก็ให้เขามาซ้อมที่ ที พี ซี นะก็ถือว่าต่อเนื่องทุกวันเหมือนกันยกเว้นวันวันอาทิตย์พอได้
พอได้พอได้รวมรวมแก๊งแล้วก็
ใช่ครับก็ถือว่า
พัฒนาไปพร้อมกัน
ใช่น่าจะพร้อมกว่าทุกครั้งนะครับตรงนี้นะฮะ
ความมั่นใจก็เต็มกระเป๋า
ใช่แต่ส่วนผลการแข่งขันออกมายังไงผมไม่รู้นะครับเพราะ
ค่ะแต่เต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ใช่คือไปเที่ยวเนี้ยถามว่าผู้ชายระหวังไม่หวังครับแต่ว่าอ่ามันยากหน่อย พวกรุ่นรุ่นทั่วไปนะชายทั่วไปรุ่นเมนอะไรนะฮะเพราะว่ามันจะมีเก่งๆเยอะ
ค่ะ
ร้อยร้อยอ่าร้อยร้อยกว่าท่านนะครับนักกีฬา
นี้อันนี้เริ่มแข่งแมตช์แรกวันไหนคะ
แมตช์แรกวันที่สิบเก้าครับ
เก้า
ครับ
ใครลงก่อนคะใคร
ยังผมยังไม่เห็นโปรแกรมเลยนะฮะยังไม่ได้เข้าไปดู
ยัง ถ้างั้นเดี๋ยวไงขออนุญาตตามโปรแกรมอีกทีหนึ่งขอขอค่ะจะได้แฟนๆจะได้ตามเชียร์ถูก
ได้ครับได้ครับ ได้ครับผมได้ครับ
นะคะเดี๋ยวยังไง Cuethong ตามเก็บกำลังใจส่งไปให้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับก็เดี๋ยว Cuethong ช่วยช่วยเผยเผยแพร่ข่าวแล้วกัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะพี่
ตรงนั้นนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ